สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KUNTOYKHRAP ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูกันเลยว่าวันนี้ผมมาทำอะไร จากคลิปที่แล้วนะครับผมเป็นคลิป ลำโพง KitKat ใช่ไหมผมยังไม่มีโทรศัพท์เปิดเชื่อมกับลำโพงเนาะให้ทุกคนได้ฟังเสียงกันว่า ลำโพง KitKat เนี่ย มันดีหรือไม่ดี แล้วก็เสียงมันดีขนาดไหนราคาประมาณ200กว่าบาทเนี่ยคุณภาพเสียงอะระดับไหน จากที่ผมลองใช้มาได้2วันหรือ3วันนะ ก็คือ ผมใช้จริงอะนะทุกคน อาบน้ำก็เปิด ตอนนอนก็เปิด กินข้าวก็เปิด ผมเปิดลำโพงบลูทูธตลอดเลยนะ แล้วก็ การใช้เนี่ยมันยากไหม ความทนทานเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ทำตกด้วย2ครั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยเนาะ ก่อนนี้ เปิดเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนาะ เชื่อมต่อกันนะ
Disconnected.
เชื่อมต่อ
Connected.
โอเค ก็จะมาเปิดเพลงที่ ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะ
To be satisfied. My weakness comes and goes.
ความดังก็ประมาณนี้ อันนี้คือเสียงสุดเลยนะ อันนี้เราสามารถปรับเสียงได้นะทุกคนนะ หมุนตรงเนี้ย อันนี้คือเสียงต่ำสุดนะ แล้วผมจะเลื่อนทีนิดนะ คือ ในโทรศัพท์อะเพิ่มสุดแล้ว แต่ว่าในนี้ยังปรับให้เพิ่มได้อีก ทุกคนฟังนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มันได้มากกว่านี้นะคน 20 ก็ดังแล้วอะ ลองไปสุดเลยนะ สุดแล้วนะครับ
I give in to the lesser fight. My body To be satisfied.
โอเคประมาณนี้นะ ผมทำคลิปตอนกลางคืนนะทุกคน ไม่อยากให้ดังขนาดนี้แบบนานเกินอะไรอย่างนี้เดี๋ยวโดนว่า โอเคสำหรับ เจ้าตัว KitKat เนี่ยลำโพง KitKat นะครับ ถ้าให้คะแนนนะ ความคุ้มค่ากับราคา 200 กว่าบาทอะ ผมให้ที่ 9 แล้วกันเนาะ 9 อีก1คะแนนไปไหนอ่ะ ก็คือระดับเสียงครับทุกคน เสียงมันสูงจริงแต่ มันดังแบบว่าไม่กังวานนะ มันไปข้างหน้าเนี่ยทุกคน มันดังไปข้างหน้า แต่ว่าพอเราอยู่ด้านหลังใช่ปะเสียงมันจะอู้ เนี่ย มันไปได้แค่ทิศทางเดียวทุกคน แต่ถ้าเกิดในห้องน้ำเงี้ยเราไว้มุมห้องเงี้ยก็โอเคนะ แต่ ก็ราคามัน200กว่าบาทเอง ก็ถือว่าคุ้มค่าไหม คุ้มค่า แล้วก็เป็น มียี่ห้อด้วยนะ เขาเรียกมีแบรนด์ของมันอะ KitKat สวยดี ความสวยเนี่ย คะแนนความสวยผมให้เต็ม10เลยนะ ผมชอบสีครีมมากเลยทุกคน แล้วก็ ดีไซน์เงี้ย น่าสนใจดี ความทนทานนะครับ ผมให้ 10แล้วกัน เพราะว่ามันตกจากที่สูงมาสองครั้งแล้วอะผมทำตกอะ ตกด้านนี้ด้วยนะ ตึก มันก็มีรอยขีดข่วนนิดนึง เห็นนะ มีนิดนึงอะแต่ว่าเห็นไม่ชัดรอยแมวข่วนทุกคน แต่ก็ยังทนทานใช้ได้อยู่ ความอึดของแบตผมให้เต็ม10เหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ใช้มาน่ะ ชาร์จแค่แป๊บเดียวนะ เต็ม แล้วใช้ได้นานด้วย ยังไม่เคยเห็นมันหมดต่อหน้าต่อตานะ แบบ ฟังอยู่แล้วก็ดับอะไรเงี้ย ไม่มีนะ ใช้ง่ายนะทุกคน ตอนนี้ก็เซเว่นแถวบ้านผมยังมีขายอยู่เลย ขายกันไม่ออก มันจะมีหมวก มีกระเป๋า มีลำโพงเนาะ ผมก็เลยเอาลำโพงแล้วกันใช้ได้ดี หมวกเราไม่ค่อยได้ใช้ กระเป๋าก็มีแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ก็น่าซื้อนะ โอเคครับ ก็ ถ้าใครชอบเสียงอะไรไงลำโพงบลูทูธเนี่ย ก็ลอง ไปหาซื้อดูนะทุกคน 200 กว่าบาทเอง เก็บไว้เป็นคอลเลกชันแบบว่าสวยๆก็ได้ นานๆทีจะมีนะ บาย